เรื่องเล่าชาดกที่สอดแทรกโดยข้อคิดคติสอนใจ ครั้งสมัยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ชาดกว่าด้วย กาลเวลาไม่คอยใคร ครั้งหนึ่งเมื่อพระศาสดา ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ได้ทรงเล่าเรื่องในการออกบวชอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสเสริมอีกว่า ไม่ใช่แค่ชาตินี้เท่านั้นที่เราได้ออกบวช แม้ในชาติอดีตเราก็ออกบวชมาแล้วเช่นกัน พระองค์ทรงตรัสเล่าเรื่องในอดีตขึ้นดังนี้ ย้อนไปในอดีตณพาราณสี มีพระราชานามว่าเอสุกาลี ซึ่งมีพราหมณ์ปุโรหิตเป็นสหายตั้งแต่ยังเยาว์วัย ทั้งสอง แม้จะมีอำนาจและบารมี แต่กลับไม่มีลูกเพื่อสืบสกุล วันหนึ่งเมื่อพวกเขากำลังสนทนาในช่วงที่ได้พักผ่อนคลาย ทั้งสองได้สนทนาตกลงกันว่า หากใครมีลูกก่อน ลูกของคนนั้นจะได้ครองราชสมบัติของอีกฝ่าย เวลาผ่านไปไม่นานนัก พราหมณ์ปุโรหิต เดินทางกลับบ้านของตน ก็ได้พบกับหญิงที่ยากเย็นเข็ญใจผู้หนึ่ง นางมีลูกถึง7 คน แต่นางนั้นไม่มีสามี พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้ถามนางว่าลูกทั้งหมดเหล่านั้นของเธอได้มาจากไหน หญิงนางนั้นตอบว่า นางได้ลูกมาเพราะนางไปบวงสรวงต่อเทพเจ้าต้นไทร ที่นอกเมือง พราหมณ์ปุโรหิตได้ฟังดังนั้นจึงเกิดความหวัง จึงได้ไปที่ต้นไทรเขย่าต้นไทรขู่เทพว่า ถ้าหากเทพต้นไทร ไม่ให้ลูกแก่พระราชาของตน ตนจะโค่นต้นไทรนี้เสีย เทพลุกเทวดาที่สถิตที่ต้นไทรได้ตื่นกลัว จึงรีบแจ้นไปหาท้าวจตุมหาราช เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ท้าวจตุมหาราชได้ปฏิเสธ เทพลุกขเทวดาเลยไปหายักษ์ ก็ถูกยักษ์ปฏิเสธเช่นกัน เทพลุกขเทวดาไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชพระองค์ทรงเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่จะมีเทพบุตร4 องค์ จะต้องมาเกิดในโลกมนุษย์ ท้าวสักกะเทวราชทรงเทพบุตรทั้งสี่นั้น มาเกิดในเรือนของพราหมณ์ปุโรหิต กุมารทั้งสี่ได้แก่ หัตถิปานกุมาร อัสปานกุมาร โคปานกุมาร และอัชปานกุมาร กุมารทั้งสี่ถูกมอบหมายให้เลี้ยงดูโดยขวานช้าง คนเลี้ยงม้า นายโคบาล และนายอัชบาล เมื่อทั้งสี่เติบโตขึ้น พวกเขาเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรงและกล้าหาญ แต่พวกเขานั้นไม่ต้องการที่จะครองเรือน ในที่สุดพระเจ้าเอสุกาลี และพราหมณ์ปุโรหิตได้ลองทดสอบทั้งสี่ โดยปลอมตนเป็นฤาษี เมื่อหัตถิปานเห็นเข้าก็เกิดความศรัทธาและอยากบวช บิดาของหัตถิปานพยายามห้ามทัดทาน ชักชวนให้ครองราชสมบัติก่อน แต่หัตถิปานกล่าวว่า กาลเวลาไม่คอยใคร ชราและมรณะย่อมลุกลานทุกคน ตนจึงตัดสินใจออกบวช เมื่อหัตถิปานและคณะเดินทางมาถึงยังแม่น้ำคงคา ท้องฟ้าสีครามแผ่กว้าง แสงอาทิตย์ส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ ดังเกล็ดเงิน หัตถิปานมองผืนน้ำที่สงบนิ่ง และเริ่มเพ่งสมาธิเจริญกสิณ บรรลุสภาวะจิตที่สูงส่งขึ้น ในใจเขาผุดความคิดล้ำลึกขึ้นว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของพวกเรา เมืองพาราณสีจะว่างเปล่า เมื่อทุกคนได้มาบวชพร้อมเรา บิดามารดาน้องทั้งสาม และผู้ที่ติดตามเรา เราจะรอพวกเขาอยู่ที่นี่ เพื่อเส้นทางแห่งการหลุดพ้น ในขณะเดียวกัน พระเจ้าเอสุกาลี ผู้พ่อที่ไม่ยอมเต็มใจปล่อยให้ราชบัลลังก์ของตนสูญเสียผู้สืบทอด คิดแผนการทดสอบบทคนรองอัสสปาน พระองค์พร้อมพราหมณ์ปุโรหิต แปลงเป็นฤาษีด้วยความตั้งใจที่จะทดสอบว่าอัสสปานจะยอมรับราชสมบัติหรือไม่ เมื่อทั้งสองไปถึงยังเรือนของอัสสปาน อัสสปานทำการต้อนรับอย่างดี และสนใจในคำสอนของฤาษีปลอมทั้งสอง แต่ทว่าเมื่ออัสสปานได้ยินว่าหัตถิปานออกบวชแล้ว เขาก็ได้กล่าวด้วยความแน่วแน่ว่า ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาในราชสมบัติ ซึ่งเปรียบดังก้อนน้ำลายที่พี่ชายของข้าพเจ้าถมทิ้งไป แล้วข้าพเจ้าจะออกบวชตามพี่ชายของข้าพเจ้าเช่นกัน เมื่ออัสปานพูดจบ เขายังคงสอนธรรมแก่บิดาและพราหมณ์ปุโรหิตทั้งสองด้วยคาถา ที่สะท้อนถึงความทุกข์ยากและความเป็นมฤตยูของกิเลส เขาประกาศเจตจำนงที่จะออกบวช พร้อมกล่าวลาอย่างสงบ พระเจ้าเอสุกาลีพยายามเกลี้ยกล่อม ให้ลูกชายยอมรับราชสมบัติ แต่ก็ไม่เป็นผล อัสปานไม่ต้องการให้เสียเวลาทำความดี จึงออกเดินทางไปหาหัตถิปานพี่ชาย ด้วยความมั่นใจ วันต่อมา พระเจ้าเอสุกาลีและพราหมณ์ปุโรหิต ยังคงไม่หมดความพยายาม ทั้งสองเดินทางไปหาโคปานลูกชายคนที่สาม หวังว่าโคปานจะได้เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ แต่โคปานกลับมีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่เหมือนพี่ทั้งสอง โคปานได้กล่าวกับทั้งสองว่า ข้าพเจ้าเปรียบดังคนที่ออก ตามหาสิ่งที่สูญหาย พี่ชายทั้งสองได้บอกทางให้ข้าพเจ้าเห็นทางสว่างแล้ว ข้าพเจ้าจะทำตามพวกเขาเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อมาไม่นาน พระราชาและพราหมณ์ปุโรหิต ก็มุ่งมั่นหวังที่จะทดสอบอัชปาลน้องคนสุดท้อง แต่ทว่า คำตอบที่ได้จากอัชปาล กลับทำให้พวกเขาต้องตระหนักถึงความจริงที่ว่า ธรรมดาชีวิตคนเราไม่รู้เวลาตาย ข้าพเจ้าจะไม่รอให้ความตายมาเยือน โดยที่ไม่เตรียมพร้อม ข้าพเจ้าจะออกบวชเดี๋ยวนี้ ในฤดูที่มีลมเริ่มเย็นลง เหล่าดรุณหงส์นั้นตัดใยแมงมุมที่ขวางทางได้อย่างไม่ลังเล พวกมันแข็งแรงพร้อมออกบิน หงส์หนุ่มสาวได้ทะยานบินขึ้นฟ้า นำฝูงไปสู่เส้นทางสายใหม่ หงส์ตัวอื่นๆที่เหลืออยู่ไม่รอช้า พากันบินตามไปในทิศทางที่ดรุณหงส์ได้บุกเบิก นางพราหมณีนางหนึ่งมองเห็นภาพนั้น พลางครุ่นคิดว่า เหมือนหนังนกกระเรียนที่บินไร้สิ่งขวาง เหล่าหงส์พากันบินสู่เสรีภาพฉันใดก็ฉันนั้น บุตรของข้า ได้ตัดข่ายกามแล้ว ข้าควรไปตามเส้นทางที่พวกเขาเลือกไว้ นางพราหมณีจึงตัดสินใจแน่วแน่ จึงได้เรียกกลุ่มของนางมาเพื่อประชุม นางถามผู้ติดตามว่าท่านทั้งหลายจะทำอย่างไร กลุ่มผู้ติดตามย้อนถามนางว่า แล้วท่านล่ะท่านจะทำอย่างไร นางตอบอย่างแน่วแน่ว่า เราจะออกบวช ผู้ติดตามของนางพราหมณีทั้งหลายก็ได้พูดพร้อมกันว่า เราก็จะบวชเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกนางได้สละสมบัติพากันไปสู่ยังสำนักของหัตถิปาล ในขณะเดียวกัน พระราชาได้สดับเรื่องราวของปุโรหิต จึงสั่งให้ขนสมบัติของปุโรหิตมา พระอัครมเหสีเห็นดังนั้น จึงคิดแผนหนึ่งขึ้นมา นางได้ให้คนจัดเนื้อโค และเนื้อสุนัขมากองไว้ที่หน้าพระลานหลวง จากนั้นไม่นาน ฝูงแร้งก็เริ่มโผบินเข้าไปหาเนื้อเหล่านั้น แร้งที่ฉลาด ได้สำลอกเนื้อที่กินนั้นออกมาแล้วบินหนีจากไป ส่วนแร้งที่โง่ กลับกินเนื้อจนหนัก และติดอยู่ในข่าย นางจึงพาแร้งตัวหนึ่งเข้าไปถวายพระราชา ข้าแต่พระองค์ บุรุษผู้ฉลาด ไม่ควรรับสิ่งที่ผู้อื่นละทิ้งไว้ พระราชาเมื่อได้ฟังคำของพระนางเทวี เกิดความสลดพระทัย เปรียบดังคนที่กำลังจมโคลนได้รับการช่วยเหลือดึงขึ้นมา ทรงประกาศออกมาว่า เราควรละทิ้งสมบัติ และบวชเสียในวันนี้ และทรงถามอำมาตย์ว่า ท่านทั้งหลายจะทำอย่างไร อำมาตย์ต่างตอบอย่างพร้อมเพรียงกันว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะออกบวชเช่นกัน พระราชาทรงสละราชสมบัติพาบริษัทของพระองค์ ไปยังสำนักหัตถิปาล ประชาชนในพระนครต่างพากันโกลาหล เมื่อทราบว่าพระราชา และพระนางเทวีสละราชสมบัติแล้ว ต่างคนก็ต่างละทิ้งบ้านเรือน มุ่งหน้าออกจากพระนครจนว่างเปล่าณที่อาสมหัตถิปาล หัตถิปาลนั่งบนอากาศแสดงธรรมแก่บริษัท ขณะนั้น ท้าวสักกะเทวราชได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พระองค์ทรงตรัสให้วิสุทธิกรรมเทพบุตร เนรมิตอาสมขนาดใหญ่ เพื่อรับ ผู้ที่ออกบวชทั้งหลาย เมื่อพระราชาองค์ใหม่เสด็จมาถึงพระนคร และเมื่อได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการสละราชสมบัติออกบวช พระราชาองค์ใหม่ก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับหัตถิปาลดาบส พร้อมให้บริษัททั้งหมด บรรพชาเป็นฤาษี เพื่อมุ่งสู่การบำเพ็ญเพียรที่หิมพานต์ ในวันถัดมา พราหมณ์ปุโรหิตเองก็ไม่อาจทนเห็นบุตรทั้งสี่ละทิ้งทางโลกไป โดยไม่ได้เข้าร่วม เขาจึงชักชวนเหล่าพราหมณ์ทั้งหมด ให้เข้าบวชตาม ส่วนทางด้านนางพรามณีผู้เป็นแม่และภรรยาของปุโรหิต ได้ยินข่าวของลูกๆและสามีที่ละทิ้งสิ่งของไปบวช นางพรามณีจึงกล่าวด้วยความมุ่งมั่นว่า ลูกและสามีของข้าพเจ้าได้ละทิ้งทุกอย่างไปหมด ข้าพเจ้าเองก็จะไม่ทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง นางพรามณี พาบริวารไปสมทบที่สำนักปุตด้วยเช่นกัน เมื่อพระเจ้าเอสุกาลี ทรงได้ยินว่าแม้นพราหมณ์ปุโรหิตและภรรยาได้ออกบวช พระองค์ทรงรู้สึกว่างเปล่า พระราชบัลลังก์ที่ทรงถือว่ามีค่า กลับไม่สามารถดึงผู้คนที่พระองค์ทรงรักให้อยู่กับพระองค์ได้ พระอัครมเหสีผู้รอบรู้ได้เห็นว่า สิ่งที่พระราชาสะสมไว้นั้นไม่ต่างจากทรัพย์ที่ไร้คุณค่า เมื่อพระราชามองดูทรัพย์สมบัติที่ขนมาเต็มพระลานหลวง พระองค์ทรงครุ่นคิดถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต และพระองค์เริ่มเข้าใจเส้นทางแห่งการหลุดพ้น ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ